ซาเลนแลก็ก็ถอกวดบางหนึ่งนี่กูบอกล่ำทันาควาดีเองพี่แต่ปลาสูงพี่แตปลามสูอ้นอลดเอาลด้นัน <oh> ้นะธานีเลยเนาะมาดูกระปกอเลิพี่น้องเด้อ

สบายดีสบาย ي, บด,ดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดส,สูขขนนะ่ทุกคนเนาะเหมือนี้ผมมาผอกับมาสกักคนคนบางมวนพี่น้องหลังจากเทาไปปากซี่สองบา้งบา,นา,บานสองบ้านสามบ้านสองขึนพี่น้องตอนนี้มาสกักคนก็นเดินทางมาหอดบานะ้านเนาะมาเบิง่งไทเบิ่งหน้า e พี่น้องหน้าถั่วหน้าแล้วงัวงกล้วยใครงในพี่ไอ้เป็นบ้าเนาะเหมือนนี้เป็นมือภาควันเสาร์หรือว่าวันวันเสาร์วันจัทิ์เหมือนพี่น้องเป็นมือภาคเบี้ยเนาะเพราะว่าพี่ไอ้เป็นมา้าพี่น้องง่วงเมื่อยดูพี่น้องเห็นบ่งัวงเหร ให้เนยพี่อ้ายเป็นหนะ้าเราเป็นร้านผักกาดพี่น้องวันนี้ว่าสักคนกต่ได้เอ,เอานั่นเอามองเนาะเอามองก็คงกินมาส่งอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นเผาข้อจิ้บผาพี่น้องปลาล้งพี่น้องเดือนส่วงอีปลาล้งเนาะเดี๋ยวไปดูน้องการพี่น้องปลาถือเตสเตสขึ้นนี่ผมนะพี่น้องปลาสักคนหน่ามันตะปากปาสิเนาะฝนตกจะได้แข่งตาฝนเช้าเนาะ พอโจนเขาก็มาหอ่อสื่อเค้กมาให้รา้านะนาี่น้องง่วงฮะนาะนี่พี่อายเพิ่ปมาผูกกินกินท้ายนี่แล้วไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปรอดูน้ำกันเนาะจิ๊บใช่จิ๊บเนาะหรือว่าโต่งนี่พี่น้องแบบกล้องเบาเอเนี่ยม,มองมาใส่ ทองเลยย่างเลยว่างเลโอ้ผรา,าตัวเ่ออนนีนี่พี่นอ้องอ่า,าเพิ่งจะยามขึ้นมาแล้วโอ้ว้าเผาโอ้ยจะขึ้นทอกเบิรน้อยมาเก็บปลาหน,น่อยเจ้ากระทอกโอ้น้อยมาเก็บปลาอีกอันหนึ่นอ,อ้พี่นอ้องโอ้ยเราเท่จนเบิดมาเลยนี่ นี่พี่น้องอ้ป่าหัสาทีบสาเลนแล้วก็ถอกเวดบางหนึ่งนี่กูบอกล่ำประทันาหวานเหียวเลยตัวใหญ่มาหอดีนะโอ้น้อยไหป้าไปซื้ออื่นว้ยโอ้ยฝ่านะอยู่คนอาผ่อยู่าะทุกคนมาซื้อใหม่มากใม่ตังกล่องมากเนาะเดี <สะ S 2> ย๋ยวเาจะเก็บเธอหน่อยนะน เดี่ยวกัเดียวเบื่งน้ามันไปทางไหนเนาะเี๋ยวพี่น้องยิบจุ่ไ่นยพี่น้องยิบหววเดียวมาที่ก็ยู่นย,อย่อเบ,บิ่งินตอนนี้เราเก็บปลาก่อนมันเข่าพุม่มเื่อะ่าตัวจุ่พุ่มก่อนดีนหพูดๆจ,จ,จุดแจ้พูดถเต็นสาธิอยู่น้องยันปักมือเขาไนาเนาะ แถวไพ่นั่กับมี่เดี๋ยวจะเฮอกเรื่องเห่อพ่อไนี่นะประมาณอยู่สหสีโลมันต้องเอากษัตริย์มากนะบ้างมันปลากมือเลยปลากมือนี่เรียบดอยได้หน้องเอ้ยอยู่บ่ได้เลยพอว่าสักคนถือมันปลากมือนะสว่วนตอนกบาลอนชาติบ นนี่นสำสิกินมันดกงหวัวจะถ่ายแล้วนี่เดินเก่าเดิอนชีพูน่อยด่แจ้วป่าเว้งแตกบึนโดนหนึ่งแล้วถอกลงแล้บอกะบอกกูพูห้าวจะขอ,ขอยกีเปลนทกีสาธีแล้วเห็นแล้วรู้จั้น่ยเนาะพูดพูดดแจ้วหน่อยูบ้านเนาะ

แล้วเนาะเดี๋ยมาสิโหม่อมากนนีดิหม่อหมองสี่เส้นโอ้เกินโอ้ปลาเมมันคนนี่ไม่ได้พี่น้องปลาหูไมเหรอโอ้โหเจ้สิกินเก็บเก็บทีงานเฮรทีงานคุณฝาบไกดีเออจะเก่งเลย พูดนะไอตัวนังจะเบิ่งเบิ่งพูดก็พูดูย่างไปพุดดแก่หน่อนอั้งหนาเจู้หันนะเออหันได้ทั้งคางแก่ะหันไ้ชิแล้วฮะสร้างนั้นที่ยามส้างนที่ยามเลยเนาะทิบ้ากอยเป็นสิมานน้เนาะพี่น้องบ้าตกนกเ้อบาเองนถงเปล่ามากหนไปเบิ่งก่อน Nó tôi đội nhảy nóc bỏ nóc nóc cụm Không, ca, không là này đủ <laughs> thứ anh thử cái nó này nó, nó có sàm bảng nó, cái gì rồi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 , nó nằm, nó cái nó rồi, cái gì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  nó cái gì rồi, cái gì rồi, cái gì rồi, รถก็ถือปลาคากะถือปลาซาลก็ถือ,ถอน้ำเน่ะคโรบเยเอียนน่อยก็ถือนี่ <c oughs> ปรายจะเอาไปหายใ้ตีกินเอาเนาะ <c oughs> <c oughs> อืมนี่ตองก็เคียดเหินมั้ยงเียดอ้เพิ่นเบืง่งซื้อแต่ก็เกีบเอาค <c oughs> ริกงกกระสอบหน่อยนึงนี่ย่าง,งูโตงนี่เ บราสกดแขงมากแต่ตอนพ้นตัีดนมันมากเไพ้นตัแงได้เพื่อถ่าพ้นถั่วยกันด้วยครมาไมเอากินมายังนี่เ้ยคงกิน่ากินมาฮะบุตรกามาเอากินย่างนีที่เปล่าเนาะักินเปล่าหน่งไ่เจอปีกนะปิ้งกินกับเหล่าข้าวเด้พี่น้องแก่ข้าวหรือเล่แก่นาเด้นบอกขึ้น้าโซบานเปลือ่เลยปลาโอ้ชุดนี้นักูหมูนนึ Anh chân mới xài rồi Chắc, nhưng lúc Nó mẹ à, tiền trưởng rồi gọi là 3 dịp. Ừ, gọi Phải là Dạ, xài gọi là 3 dịp. Bít này nó không gọi là đấy khánh. Bít dù lúc hạt của nó hả? nó lại. Đúng rồi, nhá, thả đi, gọt đi xong thì nọng. Nó. nó chỉ bây nhỏ bây giờ, bây nhỏ nhắn nó. Qua cái này เอเหรอป้เะดอดเอาไปขอข้งใหม่เนาะมันจมันจิตตายแน้าี้ปาหอนี่ปลาพิเศษย่าแอมาหนึ่แตกบึนมนุดไปอยู่ะมาอดูร้ายตัวเต้วมันเข่าป่าเอาประท่านเห้าหน่าจิเข่าป้านี่ยได้รยต้องจิาย โเสรกเปรานี uhm, ่ก bo> ็สอบนี่ก็นพนะเดี ه, three, ๋ยวูดูแมงสิได้ได er> ้เจ้มาควาจิบตันี้มีสามสี่ปากตะบงงหามันจะเพ่งอเออถึงทั้งนั้นเกทั้งนั้นใหญ่เลยอ่ะมอรคุมไผ่เหอะรไปโอ้องขึนบอหมอเปหัวมาบ่ไปยำน้องแท็กซ์ทาอ ไพ่ย mm. ืมไปยังก uh. ุ right. like it. It s, it s like ้ไไปยุยางเอาเนี okay no, yeah, ๋ยว่าก็จไปใส่หม้อก่อนใส่เดียบหัวใส่ประคอนะมองสี่เส้นนะตอนนี้ก็ต้องสิพเผาแก่มาแล้วไปย่อนไปย้อนอีกป่เอาแต่ปลาอัญชัแล้นะกินเหม่หรอก มันไม่แน่คิ่องนอเบมน่ิน,นีนนเ,นนเ่งกันแน่ายากเลยพี่น้องที่ีวิตหาปลาเน้าสวงนี่กับหน้าเขาที่นามสวเมเวเื่อแต่บ้านผู้ใหญ่ใส่าบางซองสาบ้านดังนไปวัด่ผู้ใหญ่ไปไนลวเายไป่ไปไไปไไปไปไไปไปไปาไนปา บัวจิ๊บโดยประตงบางสกุลมันไก่ยิ้มทางนี่ทางถนนะกะเผากันอยู่รับกาวเลยครับกันรับกาวก้อนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา้ดูซิบนาที่แล้วมาสร้างนาทีเนาะเข้ากับเสียย่อพี่น้องพระบาหยานขีดินมัน,นะนสีเขานะอาตมาที่สดเหมือนจริงก็น,นั่งอยู่ยยยไหนก็ได้เพราะว่าไอ้น้องเขางบันไดบอกไปนั่งอยู่น,นอ,อกไปเพราะเดเบิง่งบนด้า,าน,นเนี่ยเนาะนี่ ว้าวเอาเห็ดนี่เนี่ยที่พาได้เบิ่งคลิปตอนนั้นบ้าร้อนเป็นมาย่อซอยน้องกินปีงเย็นอยู่นี่นะนี่เป็นอะไเนี่ยเนี่นี่นะเอาไรนี่มันค่าอยู่เทิ้งคนนะอาจารย์วุ้มันเลยมันเนี่ยเนี่ยหยอแต่นี่นี่มากระปอกโซ่ของเจ้ากปอกของเจ้าเอง

con cưỡn đi hả? đu Đi Đi Oh, mau, thế nào thế nào thế Cá thụ Oh, cu, thấy chưa con mít hồn? Đây đây tháp sọ bên. À, bên, bên, bên. lái lái chạy. น้อเาบก้องกันนี่ชอบบชอบนี่เห็นหนคคนคีกันนี้เยนกอีน่เนกบือนเยนกว่นี่เราเยนเอยนเ้ปีอเื่อจูดไปไกลกเยนตู้ง่ายเลยปีีาบกว่าเดี๋พี่ต้องเนี่ยนี่นะีีทั้งหมด น่อยู่ทั้งกี่หอกกี่เประมาณอยู่สองโลมีจะมีแบบปล่งเงือตัวหนึ่งเนาะหางเขียวร่อยเขาจีบเลยนะกันตกล่งเนาะนี่แหละที่นาะนีีซีบิตอยู่วันหนอกันหน้าก็แน่เนาะมันอยู่ในเมืองกั่ซื้อกินอยู่ตลาด้วเคื่องนั่นเองคาย ไปถอกเลยลยนี่ถ้าไปถอกความกันหมอเดี๋ยวมันใส่คลิอยู่ทุกคนมมมมมมกับเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายเพราแม่พี่น้องเมื่อกันเละไปฮะเอาผ้าไม่ดีเอา้าเอาผ้าน่มได้นะเ้วเอาผาไม่ด้วยแล้ว พาเขาดนิพาเขาหน่มาๆมาไงกันมาเนี่ยเหรอหนุ่ยเวีนถนัดตัวคนายเว่ยโอ้เห็ดเห็ดก็เจ้ามันบัไหลมันบัท่านเขาบัท่านทาปลาแพรมาปลูกกันสิได้ปลาหน่อยเด้ปลาหน่อยมันทำเป็นกระปุก่ปูรูดหรอข้างนี่ก็ย่างกันย่างแล้วฮวบหอมเป็นหอมเนาะ หอมเป็นหอมประคอกเป็นหอมกันเผาเดี๋ยวมะม่วงเกินตะท่น,ม,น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 มเกิดพวกกรจิ้มมะม่งนาอ้าเกิพอเต็มก็แล้วอ๋อถอกหน่อยโอ้ยพูดดิจูถอกกันโอ้จูถอกป่ะหรอเอ้าฟูอยู่ออถอกถอกค่อยๆถอกมัหนึ่งนีน่จะได้ได้นะตาก็จะได้นะอืมโอ้เย็นเย็นโอ้ nên nửa đây rồi mà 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 xoay gần Xây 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 Bộ gần nữa nhưng nhẹ <laughs> ta Thôi luôn rồi đó Phun hoa đai rồi này <laughs> กระยเนาะโอ้บ่เขารึยงมพอดีเผาพอดีบินถอดถอกดมานนน้ายเลยอดถอดกันเนาะถออกคน้ายเลถอดไหแต่หนนนกมถอะ อกดิเนนะเจ็บไตดู้มีวิช a มะเอาอยมีื a มะนะเฮ็ดแรบ้านเจ็บดีอ๋อนี่อะไรปป้าเฮ็ดทกุไรยังคือตัวใหญ่แวยเอ้ยาเ็นังเจบคดยว่ลี่จบคนีวเเอาเออกระซ่ามเนาะกรซ่ามเขาสมบูรยังนเนาะตัวสมบูรณ์นะเนาะอะไรอเน เอา luôn เอาลูกมาไล่ được chết เด้อเดี๋ยวอู้คณัฐธนีพี่น้องเอ้ย Dơ bơ dơ bơ thang ngàn hành À ra sao chi phạc vào đây con bàn nào Con bao sẽ còn phạc đi đâu Đi đâu bao sẽ còn chỉ đó Đi đi đâu Bao sẽ còn má phạc vườn ấy nào Còn sẽ còn ไปไปย่อสเ่ิงน้ำนี่ทีไม่ใช่นี่นี่นะสื้องอยนี่เขาจตมาะพี่นี่นุ้ดมันไ้จีตจหน่อยจหน่อยอยากซื้ออมีตวุ้ดีงามเนาะ พี่ำของมึงอย่างี้ปสีเลยผมขอสามตัวผมได้ยังชอบอยู่เบาใหญ่เอายังจะหน่อยกันีทำไปยังกี่ะเอาเดียวนี่นี่เ้าสีนีลายลายอสวสกลดที่เข่าแก๊กกรุ๊บคือว่าลายลากระมู่ในวันนบาทนี่ได้ของเฝนนถ้าว่าบาทหนึ่งมงสวพอดีเครื่องสอบนี่แหละสอบพูดอยู่กองครัว

โค้ชยิปต์เราแหนดีเลยแตกบึนๆเลยเนาะเพราะว่าของมาสกนอยู่เทิงนี่างพี่น้องไกลๆนี่เนาะในมองโคง้งมองป่านี่แหละมืดผ้ามืดฝนมากเลยเนาะะปกติโค้ชจะรูปเพราะว่าของเพิ่นมันสามปากเลยของมาสกุนตากเดียวโอ้โห

โอ้เลยเถอแกแล่นผ่านได้ได้แกอบกวเอคงได้ดีนนเดี๋ยวให้เป็นยามกันพี่น่อเดี๋ยวไต่ไปเพราะว่าวันที่ห้าะวาจิบ

เออมัน้ลยเลยกระทถอกทีมเนี่ยไห้มันเด็กเดี๋ยวว่างมาเไปนีนมหูโอ้แลปลาของแซบของโอ้สียอิมปลาเดี๋ยวหนึ่งเนาะ้าไปไปะางนันเดี๋ยวมาทุกคนจะไป้อจีบาร์ทุกคนหัวหน้าข้นอก โคจีปลาสักคนลานี่ได้หูฟูดหนึ่งทีคนดายปลาคนด้ายเป็นปลากับบัวลายกับพ่อกได้กินว่ได้ซื้อเลยขายก็เพื่อนเนาะเพื่อนซื้อขายพี่น้องปลาปลาสักคนนี้มีดอกลายแบดกป็สีเบิร์ดแล้วมูลายเมืนยิ่าเพิ่งก้อยกับสีออกมาเนาะเั็สีแมนนูแมนหยาดเป็นเบาตัวหน่อยพี่น้องท่านไปเบิ่งตัวจริงพี่น้องท่านเอาเป็นมาบลาสักคนกับสิดายกิไปเบิ่งเนาะเจอกันทีคจิมาหุ่น เดี๋ยวไปรอที่องพี่น้องเดี๋ยวดังจากตะวักมากเบิ่งขัจีบตัวนั่นเนาะอย่ามองกันเลยพี่น้องเดี๋ยมารอหลุนน้ำกันอีกก่าสิได้เดาน้ยู่นะไปี่อยูลปลาลายนี่เลยพี่น้องปลาหน่ากําลังขืนนั่นนี่น่างกําลังขืนนั่นนี่ไปยังเอาแน่้ี่น้องเา

hai ngọn như bậc sĩ này nhìn là con chiều mà hào vướng nhỉ ở, bờ, ở, bờ, ở ờ, bờ, nì, nhà đấy thì rồi nhỉ đọp thứ thì nóng đang thứ nó toàn những viên đạn ma của toàn phần nhỏ tuần phần hướng đấy rồi nó từ trăm chín mươi thì đấy

คือเค้กไงทุกจักาะว่าดื้อมัดกดอ่จักดาวอ่จักดาวต้องเัินปอโอ้ยอยอย่อยอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ยโอ้ยโอ้อ้ย้ยอ้ยอ้ย้ยเอียโอียโอ้ยโียโอ้ยโองยโอ้ยโอยโอ้ยอยอ้ยโอ้อ้อยโอยโอ้อ้ยโอ้ยมอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอย

หิ่งหาตัวสมม่มันลูกห่านอยหตัใหญ่นะฮะเออต้องเหยียบตั้งไรแบตัวนี้น่หยาีนไ้ปลาดุกกว่ะเออมันดุกดุกวัวด้วยยาจังวงที่เสียคุณยูยาน่ยีแดนขนขึ้นทิ่หนึ่งเขายามใบกะดีขื้นกันแต่ว่าน้ามันจะห่วหน่อยแล้วนะห่วยบงเปนเป็นอา

น boy, <Ma> <im> ้ำดูก็หนาหมาบเดี๋ยวปลาซุกคนไปใส่หม้อกันบ่เนี้ไปเห็ดบัวเฮาตอนนี้ว่าซุกคนที่ใส่หม้อเนาะเห็นอ๋อใส่ใบยามือแดงเนาะมีกระแม่ในต่อนี่น้องขึ้นไปปลาซุกคนจมุดต้องไปยามีเบี่งเนาะตอนั่นจะใส่หม้อแล้วเดี๋ยวขอขามไปก่อนมีร่องหม้อเานี่ตอนนี้ก็ใส่หม้อเห็นอ๋เดี๋ยวว่าซุกคนข้โตใส่หม้อก่อนเนาะเห็นอ๋อเพราะว่า มีไฟต no. ื้อกล่องห้ยข <sk r ises> ้าวพุดยอเนาะใส่เดียบป่าไปนี่แหละซ้ำเชี่ยวแล้วปลาพอมองสี่เส้นนะมันถือพวกปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่เดียวปลาสะกอเขาโตใส่มองก่อนตอนนี้ก็ใส่เดียบดอยนั่นเองเนาะไปซุดอยู่นะปลาตะกอนก็สีดออมัดพร้อมเมื่อนะเห็นถือก็เห็นอังหนึ่งปลาอะไรนี่ยังให้น้ายังตุ่มเตียงมองเนน

ตัวใหญ่ใหญ่น่ะกลมไายปล่า,น,านี่ปลาสกุลเขาโตปุ๊ดตัวปลากันเนาะสีดออมัดปอมไปนี่แหละอยู่นี่ก็ถือรื่องนึงแค่ดินถ่อนก็ใช่ไหมอู้หูอยู่เนาะตีนั้นเถอะมีป่าสกุลสีดอกจิกตีนหนองนันเถอะ โอ้หน้ำนะล,ลูกไปไวอยู่ก็จะโอ้อยู่เฉยอี่น้เงีือต้องกันนดึงน้องกันกรตรนตัวง่ะไปย้อนใส่กับขึ้นยางเขาขึ้นนั่นนี่โอ้โหตใหญ่ยนี่เนาะเห็นอ่โอ้ขอุ่นช่างกระถืออีกเนาะอ่ะนี่วาสิ่งอโต้บดอีก้เก่าอี่นงองีอ่าเงีืออีกเา มอสีชุดบอกว่าสักคนมาดอดจิกตีนหนึ่งตัวใหญ่นี่นะเดี๋ยวตุ๊ดคือก่อใช่ไหมสีจิกตีนเรื่อง่านี้นะม่อได้ยังจากชยายามถ้าเพิ่งติดตาม EP ต่อไปไปหน่อพี่น้อปลากระด้ลายน่นะพี่น้องไปเดี๋ยวทุบถ่ายแบนี้ว่ากคนกัสีขอปิดคิปแล้วนี่สเโอ้ยเอาโหโอ้โอ้้้อ้อง บาที่สี่เนาะไดกกเีพี่น้องเราะทุกคนสบคอปิดคิดเวียงแถนี้เนาะาเบิงนีพี่ที่2อพี่น้องมาเขาสียู่หดจังมุ่งจังมุ่งติดตามตอนต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้าทุกคนจะจบไปเวียงแถนนี้เพี่น้องสากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดแชรตไคราสก้นะเองนังใจบาสทุกคนคลิปต่อไปพี่น้องที่สำคัญนะกขามโฆษณาน่อยน่อเน พ่อมาไม่ขายเนาะไ,ไอแม่เป็นคขายเนาะโน้หนึ่งแปดสิบพันเนี่ยะประมาณเนี่ยะก็มาหุงกัน้าบางทีพี่ที่สองไปเ,เ,าเนาะบตงตอนแรกเอาบ้กส,สักคนเไปซากแวดเพราะว่าแวดมันเบิเดนแลวเนาะ